สำหรับหัวข้อต่อไปที่จะมาแชร์วันนี้นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของระบบสาธารณสุขที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ แชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าเวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบายแล้วเราย้ายไปอยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยเราจะต้องไปหาคุณหมอยังไงนะคะ เวลาที่เราเจ็บป่วยไม่สบาย ถ้าไม่ใช่แบบเคสฉุกเฉินที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปเจอคุณหมอหรือว่า emergency case เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะดำเนินตาม process ทุกคนก็คือว่าเราจะต้องไปหาที่คลินิกนะคะหรือว่าเขาเรียกว่า จี พี หรือย่อมาจาก General Practitioner นะคะ ก็คือคุณหมอทั่วไป เราจะต้องไปนัดคุณหมอนะคะ เพื่อเข้าไปตรวจที่คุณหมอทั่วไปก่อนว่าอาการของเราเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งเบื้องต้นตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ยูโรในตัวเมืองดับลินนะคะ หลังจากที่เจอคุณหมอทั่วไปเนี่ยเขาก็จะทำการวินิจฉัยเบื้องต้นนะคะ ว่าอาการของโรคเป็นยังไงรุนแรงแค่ไหนนะคะ ถ้าคุณหมอ จี พี เห็นว่าอาการของโรคไม่ได้รุนแรงอะไรนะคะ สามารถที่จะไปซื้อยามารักษาเองได้มาทานเองได้นะคะ คุณหมอก็จะเขียนใบสั่งยาเอาใบสั่งยาเนี้ยไปซื้อที่ร้านขายยาแล้วก็มาทานเองนะคะ แต่ถ้าคุณหมอ จี พี เขาทำการวินิจฉัยแล้วเบื้องต้นเนี่ยเขาเห็นว่าควรจะไปเจอคุณหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลนะคะ เขาก็จะถามว่ามีประกันสุขภาพไหม ถ้าเกิดว่าเรามีประกันสุขภาพเนี่ยเขาก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าโรงพยาบาลของรัฐ ซึ่งจะมีทั้งฝั่งที่เป็นคลินิกที่เป็นของรัฐบาล หรือว่าคลินิกที่เป็นของเอกชนก็แล้วแต่เราเลือกนะคะ โดยส่วนใหญ่ที่พี่ปุยเลือกก็คือให้อยู่ใกล้บ้านสะดวกไม่ว่าจะรัฐหรือว่าเอกชน ถ้าเรามีประกันสุขภาพนะคะ ทีนี้ความแตกต่างระหว่างรัฐกับเอกชนต่างกันยังไงนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นของฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็คือว่าอาจจะรอคิวนานนิดนึง แต่จากประสบการณ์พี่ปุยนะคะ พี่ปุยเคยไปนัดเจอคุณหมอ แล้วพี่ปุยก็ระบุเลยว่าอยากเจอคุณหมอด่วนมากขอไปที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ แต่ถึงจะเป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ถ้าเกิดว่าโรคของเราเนี่ยไม่ได้แบบร้ายแรงหรือว่ารุนแรงจริงๆนะคะ ก็ต้องรอตอนนั้นเนี่ยรอเกือบสามเดือนนะคะ กว่าจะได้ตรวจ ซึ่งตอนนั้นใจร้อนมาก แต่ก็ต้องรออีกสามเดือน คนที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นออกกำลังกาย ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงการไปหาหมอนะคะ พยายามทำให้สุขภาพแข็งแรง เพราะว่าการที่เราจะเข้าถึงคุณหมอได้เนี่ยก็คือเราจะต้องรอตามอาการของโรคนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีประกันสุขภาพหรือไม่มีประกันสุขภาพคุณก็ต้องรออยู่ดีในด่านแรก นอกจากคุณจะเข้าฉุกเฉินจริงๆนะคะ ที่ต้องเจอคุณหมอโดยเร่งด่วน มีบางโรคที่พี่ปุยเคยได้ยินนะคะ เช่นจะต้องรอคิวผ่าตัดเนี่ยก็คือจะต้องรอกันเป็นปีสองปีเลยก็มีนะคะ เวลาที่ส่งไปโรงพยาบาล ซึ่งอันนี้ที่เกิดกับพี่ปุยสดๆร้อนๆที่พี่ปุยอยากมาแชร์ก็คือว่าพี่ปุยเนี่ยมีความกังวลนะคะ กระที่หน้าเนี่ยรู้สึกว่าตอนย้ายมาอยู่ประเทศไอร์แลนด์เนี่ยมันใหญ่ขึ้น แล้วพี่ปุยก็ไปเจอคุณหมอที่ จี พี แล้วก็บอกคุณหมอ จี พี ว่าช่วยส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลได้ไหมพี่ปุยกังวลกลัวเป็นมะเร็งอะไรเงี้ยแล้วคุณหมอก็เลยบอกว่าต้องรอคิวนานนะ แต่พี่ปุยก็ไม่ได้คิดว่าจะนานแค่ไหน แล้วในสุดท้ายนะคะ พี่ปุยก็ได้รับตอบกลับจากโรงพยาบาลมาหลังจากที่นัดคิวไปประมาณสี่เดือนนะคะ โรงพยาบาลบอกว่าถ้าเกิดว่าจะได้คิวตรวจเนี่ยก็คือประมาณปลายปี สอง พันยี่สิบหก ซึ่งตอนนั้นตกใจมากเลยรอเกือบ สอง ปี แล้วพี่ปุยก็ยังยืนยันอยู่ดีนะคะ ว่าจะตรวจแล้วเขาก็มีเมลมาให้ confirm สามรอบ พี่ปุยก็ยืนยัน แต่สุดท้ายนะคะเขาก็คงเห็นเรายืนยันว่าเราจะตรวจจะรอจะนานแค่ไหน เขาก็เลยมีหนังสือให้ส่งไปถ่ายรูปก่อนนะคะ ถ่ายรูปกะว่าเป็นยังไง แล้วก็ถึงจะส่งให้ไปที่คุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะเขาบอกว่าคิวเยอะมากก็คือจะต้องมีการถ่ายรูป คนไข้ก็คือถ้าคนไข้ผิวหนังก็คือต้องไปถ่ายรูปก่อน แล้วหลังจากที่พี่ปุยถ่ายรูปไปหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะคะ เขาก็บอกว่าเป็นกระความงาม ถ้าเกิดว่าอยากเอาออกก็คือไปจี้ออกด้วยสถาบันความงามนะคะ ก็คือจบนะคะ ก็คือสุดท้ายก็คือได้คำตอบและในที่สุดก็ไม่ได้ถึงหมอนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์จริงๆของการไปหาหมอที่ประเทศไอร์แลนด์นะคะ ที่เราจะต้องทำตัวให้แข็งแรงนะคะ เพราะว่าการไปถึงมือคุณหมอไม่ว่าเราจะมีประกันชั้นดียังไงก็ตามนะคะ แต่ว่าเขาวินิจฉัยแล้วก็ให้เข้าตรวจได้ตามโรค ไม่เหมือนที่เมืองไทยนะคะ ที่เราสามารถที่จะ walk in ได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ไม่เปรียบเทียบว่าที่ไหนดีที่ไหนไม่ดี เพราะว่าการที่เราเข้าถึงคุณหมอยากนะคะ เป็นเคส by เคสเนี่ย มันก็ทำให้คนเนี่ยตระหนักถึงการจะต้องออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อให้ห่างไกลจากโรงพยาบาลนะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน วันนี้ก็เอามาแชร์เพียงแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ